สวยสดใสเป็นเกาหลี Korea มากขึ้นอะไรอย่างงี้
ค่ะ
เป็นเพราะว่ามีความสุขกับเรื่องอะไรหรือเปล่า
อ๋อมีความสุขกับเรื่องอะไรหรือเปล่า <laughs> อ๋อมีความสุขกับเรื่องงานมากกว่าใช่ค่ะก็คืออย่างงานคืออย่างเพลงที่ปล่อยไปคือเว้นวรรคนะคะก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากเกินคาดมากคือเราหายจากวงการเพลงไปนานนะคะแล้วก็กลับมาเนี่ยก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีคนชอบท่าเต้นชอบ MV ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจค่ะดีใจมาก
เห็นน้องแกดูหน้าตาเปลี่ยนไปไปทำอะไรกับหน้ามันเปล่า
ค่ะ อ๋อค่ะจริงๆแล้วก็คือเหมือนเราก็ ไปทำมานิดนึงใช่ค่ะก็คืออย่างจมูกหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะใช่
ทำอะไรตรงไหนมาคะ
จมูกก็คือจริงๆแล้วตรงนี้มันก็คือเป็นเหมือนว่าคือปรึกษากับทางผู้ใหญ่นะคะแล้วก็เราก็เห็นตรงกันว่าอย่างเวลาเราเล่นละครหรืออะไรแบบนี้นะคะมันก็จะคือจะค่อนข้างลำบากในการแบบหามุมกล้องนิดนึงเพราะว่าเราไม่ใช่คนสวยค่ะยังก็ยังยืนยันว่าแบบ เราก็ยังมีความที่ไม่มั่นใจด้วยนะคะเพราะว่าทำงานตรงนี้มันก็ต้องใช้แบบรูปร่างหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันก็จะได้สะดวกในการทำงานมากขึ้นด้วยเพราะว่าเราต้องเล่นละครด้วยแล้วก็ร้องเพลงด้วยแล้วก็งานอื่นๆด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
คือทำมาแล้วรู้สึกมั่นใจมากขึ้น
ก็มั่นใจมากขึ้นนิดนึงค่ะแต่ก็รู้สึกว่ามันคล้ายๆเดิมนะคะไม่ได้แตกต่างมากใช่ค่ะ
ค่ะ ถามไม่ใช่ถามความผิดนะคะ ถามต่อว่าที่มีความสุขเมื่อกี้นี้เป็นเพราะมางานอะไรกับโตโน่อะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
อ๋อ อ๋อไม่หรอกค่ะจริงๆแล้วก็คือต้องบอกว่ากระแสแกนกับโตโน่ก็ แกนกับพี่โตโน่เนี่ยก็ยังมีเรื่อยๆอะไรเงี้ยต้องขอขอบคุณแฟนคลับอะไรเงี้ยที่เขาติดตามผลงานมากกว่าค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรค่ะเป็นพี่ชายน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยจริง
อย่างแฟนคลับก็เลือกที่จะยืนอยู่ใกล้กันป้ายไฟใกล้กันอะไรอย่างเงี้ย
ๆอ๋อ
เมื่อกี้เห็นไหมคะ
ค่ะ อ๋อเห็นค่ะ
มันยิ่งตอกย้ำไหมคะว่าเราแบบแฟนคลับเชียร์ให้เป็นแฟนตัวจริงกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่หรอกค่ะจริงๆแล้วคือเหมือน แฟนคลับทุกบ้านทุกบ้านของเดอะสตาร์เราอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็คือก็สนิทกันอยู่แล้วมีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอะไรเงี้ยเราสนิทกันมากกว่าค่ะคือแฟนคลับก็สนิทกันตัวศิลปินของเราอย่างเรากับพี่โตโน่อะไรเงี้ยก็สนิทกันค่ะ
แสดงว่าเรายืนยันว่าเรายังไม่ใช่ตัวจริงเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่แน่นอนค่ะใช่ค่ะเป็นแค่น้องเท่านั้นจริงๆค่ะ
อย่างวันนี้พูดคุยทักทายกันปกติอะไรอย่างเงี้ย
ปกติค่ะเมื่อกี้เขายังให้สอนแบบว่าเต้นลีลาศอยู่เลยนะคะเพราะว่าเขาค่อนข้างเกรงนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะใช่
ทราบไหมคะว่าเขาไปมีข่าวกับวิวอะไรอย่างงี้
อ๋อทราบค่ะติดตามผลงานติดตามข่าวตลอดนะคะ
เป็นไงแซวเขาอะไรยังไงบ้างหึงหวงอะไรอย่างงี้ไหม
เออ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะเราก็ติดตามผลงานเขาแล้วก็ติดตามข่าวอะไรอย่างเงี้ยก็มีแซวบ้างว่าแหมนี่ข่าวสาวๆเยอะนะเวลาเจอที่ฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเปลี่ยนเรื่องบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อยากรู้ไหมว่าตัวจริงของเขาคือใครเฉลยให้เราฟังหน่อยอะไรอย่างงี้
เออตัวจริงของเขาคือใครอย่างเงี้ยต้องไปถามเขาเองดีกว่านะคะเพราะว่าเราเองก็ <laughs> เราเป็นแค่น้องสาวเท่านั้นจริงๆค่ะยืนยันค่ะ
แล้วทางแกนหรือยัง
ค่ะ
เออตัวจริงของแกเนี่ยไม่มีเลยค่ะ
อย่างพี่เกรซเขาก็มีเป็นตัวเป็นตนแล้ว
ค่ะ
แล้วน้องแกนล่ะ เมื่อไหร่
คงอีกนานนะคะจริงๆแล้ว
น้องแกนเอาพูดตรงๆนะแม่น้องแกนบอกว่ามีแฟนสักทีเถอะแม่พูดอย่างนี้เลยรู้สึกไงบ้าง
ใช่ค่ะก็คือเหมือนแม่เขาก็จะรู้ว่าเราเป็นเด็กที่ไม่ค่อยแบบว่าโฟกัสในเรื่องพวกนี้มากก็จะเห็นเราแบบหมกมุ่นกับการทำงานตลอดเวลาเครียดกับการซ้อมท่าเต้นอะไรแบบนี้นะคะก็อยากให้เราแบบว่าบางทีแม่ก็ดูชีวิตเรามันห่อเหี่ยวไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าอยากให้เราแบบว่าลองมีเพื่อนคุยดูบ้างไหมอะไรเงี้ยแต่แม่ก็คือแซวเล่นๆนะคะใช่ไม่มีอะไรค่ะคุยกันขำๆคุยอยู่บ้างไหมก็คุยเป็นเพื่อนหมดเลยค่ะคือเป็นเพื่อนเพื่อนกันทุกคนเลยใช่ค่ะ
จริงๆแล้วมีคุยอยู่บ้างไหมครับตอนนี้ มีคนเข้าตาบ้างไหม
คนเข้าตาเหรอคะอ๋อจริงๆแล้วคือเป็นเพื่อนกันหมดทุกคนเลยค่ะ
เออ
คือก็มีเข้ามาบ้างนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วคือพอคุยไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็คือเขาก็จะเห็นเราเป็นเพื่อนเองค่ะ เพราะว่าเราก็คุยสไตล์เนี้ยค่ะเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะกลายเป็นเพื่อนกันไปเองไม่มีอะไรเลยใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ่ะเสร็จแล้ว
อ่ะเดี๋ยว
ค่ะแกนคะขอถามนิดนึงว่ากระแสข่าวที่ว่าเราไปทำหน้าบ่อยจนแบบผู้ใหญ่ไม่ปลื้มเนี่ยจริงไหมคะแบบเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนไป
อุ้ย อ๋อไม่จริงเลยค่ะไม่จริงเลยไม่จริงเลยเพราะว่าตรงนี้ก็คือเราปรึกษากับทางผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ก็ เรียกว่าเห็นด้วยนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะในเรื่องของการทำงานด้วยที่มันจะทำให้สะดวกมากขึ้นหรืออะไรมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ทางผู้ใหญ่ก็ happy ดีค่ะไม่มีแน่นอน
ว่าตัวแกเองก็ไม่ได้แบบว่าเออยินดีที่จะเปิดเผยว่าตัวเองทำมาหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ๋อแกนยังไงก็ได้ค่ะคือถ้าพี่ๆถามมาเราก็ตอบตามความจริงไปใช่ค่ะ
อันนี้บินไปทำถึงเกาหลีหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ค่ะ